ดูกหลังคดก็
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่าน ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์เอพลังจิต อาจารย์เอตาทิพย์ สินแสผู้ตั้งศาลท้าวเวสสุวรรณให้กระทรวงกลาโหม
มีมี
สวัสดีครับ น้องครับ น้องชื่ออะไร
แต่น้องไม่นันไม่ว่าเสีย
นันครับ
ชื่ออะไรนะ
นันนัน
น้องนัน
ครับ
น้องนันเป็นอะไรมา
ปวดหลังครับ
ปวดหลังปวดมากไหม อายุกี่ขวบแล้วครับ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้า เป็นอะไรฮะ ที่บอกอะไรเมื่อกี้นะ
กระดูกคดค่ะ
กระดูกคด
อ่ากระดูกหลังคด
โอเค ขออนุญาตน้องนันลงคลิปเป็นวิทยาทานนะครับ โอเค เอา เอามือมานี่ เป็นไรเนี่ย เป็นมากี่ปีแล้วเนี่ย
ตั้งแต่
ตั้งแต่กำเนิดนะ
ตั้งแต่ ตั้งแต่เกิดอะนะ
ยี่สิบห้าปีแล้ว
ผมสื่อสมเด็จองค์ปฐมอะนะ ท่านบอกว่า เขาถูกวิญญาณเด็กอีกอันหนึ่งซ้อนเข้ามา สิงมาแต่กำเนิด ไม่รู้จะเป็นญาติพี่น้องเขาหรือที่ตายไปแล้วหรือเปล่าอะไรสักอย่างเนี่ย นะ ผมไม่รู้ ผมสื่อมาลักษณะเหมือนกับ เขาโดนวิญญาณสิงมาตั้งแต่กำเนิดอะมีญาติพี่น้องที่ ที่ตายไปไหม
โอ้เยอะเลย
ที่เป็นรุ่นๆเขาอะ
ไม่
ไม่มีอะไม่มี
ไม่มีครับไม่มีไม่มีรุ่นรุ่นเขาไม่มี
ที่เหมือนกับ มันเป็นญาติพี่น้องที่ เหมือนเขาเกิดมาเขาโดนสิงเลยอะเด็กผู้ชายผู้หญิงมีอายุมากกว่าเขาสามปีเป็นเด็กผู้หญิงไหม
ไม่มีนะ
ไม่มีอะค่ะ
มีไหม
ไม่มีครับ
แต่ลูกลูกไอ้บัวมีไหม
ไม่มี
มีไหม
ลูกไอ้บัวมันเสียไหม
ไม่ ไม่มี
ลูกไก่โบก็มีน้องนันคนแรกเนี่ย
นี่คนแรก
เออเป็นเด็กผู้หญิงเนี่ยเอาไงดี
ญาติทางผมไม่มีแต่ว่าไม่รู้ว่าญาติทางเตี่ยเขามีหรือเปล่าแต่พี่
อืม
เตี่ยเขาก็เสียไปแล้ว
เหมือนแท้งด้วยนะเหมือนเด็กผู้หญิงสามปีเนี่ยเขาแท้งนะลักษณะนั้นนะที่ผมดูอะแตงโมห้าลูก
สูงสุด
เงินพันหนึ่งชำระหนี้สงฆ์วัดไหนก็ได้สบู่สิบก้อนตานกแก้วเลยจะเอาตานกแก้ว
ใช่
<laughs> คนโบราณเดี๋ยวตานกแก้วไปถวายพระแล้วกันโอเคนอนคว่ำลูกมันคดยังไง
นะนะ
ตามลักษณะแล้วมันจะกุ่งๆนะครับผมหลังเนี้ย
เดินเอาเดินให้ดูสิน้องผู้ชายผู้หญิงเนี่ย
ผู้ชายครับ
ผู้ชาย
อ่ะ
ผู้ชาย
ชื่อน้องอะไร
น้องนัน
น้องนันเดินให้พี่ดูหน่อยเดินเราจะได้สังเกตพร้อมกัน
นะมันโป่งโป่งหลัง
เออตรงหลัง
น้องนันเดิน หลังค่อม
อ่า
ใช่ไหม
ครับ อ่าตรงหลังจะปุ่งๆนะครับ
ขา
ได้
ขาแปรด้วย
กาแฟด้วย
อืม
ถูกต้องไหม
ครับ
ขาฝั่งขวาแปร ขาฝั่งขวาแปรเดินหลังค่อม นอนคว่ำลูก เมนูนี้
ครับครับ
ก็น้ำว้าหวีหนึ่งก็น้ำว้าสุก เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวน้องด็อกเตอร์จัดการ
ใส่ไปเลย
น้องด็อกเตอร์เนี่ยอาจารย์ใหญ่ของผมอีกทีเดียว
ใส่ไปเลย
โอ้โห ผมจะใช้มือแล้วกันนะ ขอพี่ตบหน่อยนะ
อืม
อ้วนใหญ่ด้วย ถูยังไงก็ไม่
ลุกขึ้นเดินลุก ตัวตรงเดิน ตัวตรงเดิน ตัวตรง เดิน ยืนตรง เดิน ใครเป็น คุณพ่อคุณแม่คะ
ไม่ได้มาค่ะ
มีตากับยายมีตา
ตายาย
ครับผม
จับหลังดู ว่ายุบหรือยัง
ยาย กับยาย
อ้าวคุณยายจับหลังดู
ยุบไหม
แอปเปิลแดงห้าลูก แอปเปิลแดงห้าลูก เป็นไงคุณยายยุบไหม
ยุบค่ะ
คุณตาจับดู
ยายก็นะผมผมไม่ค่อยจับ โอ้
เป็นไง
มันเป็นด้านขวาเป็น
เป็นไงคุณยายยุบเยอะไหม
ค่ะยุบค่ะ
ยุบเยอะ
อ่า
แทบสนิทไหม
เกือบค่ะเกือบ
อ่ามานี่ลูก ยังไม่เสร็จ เป็นไงลูกเดินสบายไหมคล่องไหม ครับ เออ เดินไวๆให้ดูหน่อยดิเอาเดินไวๆไปนั่นนู่น เออ
เดินได้เร็วเลยลูกนะ
เดินมาเลยลูกมา นอน นอนนอนตรงนี้ลูก นอนที่เดิมเอาหัวมานี่ลูก นอนหงาย
น้ำหงายลูก
นอนหงายลูก ขาฝั่งไหนอ่ะ ฝั่งนี้
ฝั่งไหนที่แปรน้องนั้น
อันนี้แหละ
ขวา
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 แปลของข้าง
เดี๋ยว
มันตรงข้างแปรข้าง
แต่แต่เวลาใส่รองเท้ามันจะใส่อย่างนี้ เวลาเดิน เพราะเพราะเราเดินอย่างนี้แต่เรามันเดินอย่างนี้
ก็ได้ทั้งสองข้าง
อืม แปลหมด
ลุกเดินลุก ดี ดี มานี่ ดี เออ เดินไป เดินไป
ขาก็แบะ
ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม ขาแปะไม่เป็นไรแต่ดีขึ้นไหม เอาเดินขาตรงที่ลูก เออ เดินขาตรง เริ่มละใช่ไหมเอาเริ่มขาตรงเอาเดินขาตรง
หัวตรง
เออไม่เป็นไร
ยกหัวขึ้น
โอเค
ยกหัวขึ้นลูกเออนั่นยกหัวขึ้นลูกเออ
ตรง
เออ
ค่อยๆค่อย
เออดีมากลูกเดินหลังตรงลูกหลังตรงเลยโอ้หลังตรงแล้ว
ยกหัวไว้ยกหัว
เออยกหัวเงยหัวขึ้นลูก
ๆอืมไวนะ
อย่าก้มหน้าอย่าก้มหน้า
โอเคมานอนต่อ นอนท่าเดิม
ก้มหน้า
ลุก เดี๋ยว ทุบอย่างนี้หน่อยได้ไหม ทนหน่อยนะ ไหวไหมลูกไหวไหม พอไหวไหม โอเคเดี๋ยวพี่ดูแป๊บนึง อีกหน่อยนะ อีกสักสองสามทีเนาะ
เจ็บ
อีกสักสองสามทีเบาๆโอเคนะ อ่ะพอแล้ว อ่ะลุกขึ้นลุก เดิน เดิน ดี
เคยเห็นลูก
เดินเลย เดินเลย อ่ะเดินตัวตรงเดินฝึกเดินขาตรงๆอ่ะเดินขาตรงๆก้าวยาวๆดี ก้าวยาวดี ดี
เช็ดหน้า
อืม ก้าวยาวดีขึ้นไหม ขาซ้ายดีขึ้นไหม รู้สึกไม่หนักไหมดีไหม อ่ะเดินให้ดูดูเดิน
เชิดหน้าทีเดียวเออเดินหน้าตรงเลยลูก
ก็น่าจะดีแล้วนะ ต้องค่อยๆทำนะ
ดีไหมลูก
อันนี้ใช้ได้แล้ว เป็นไงลูกรู้สึกเป็นเดินเป็นไงสบายขึ้นไหม มันยังไงสบายยังไงเล่าให้พี่ฟัง
มันโล่งมันสบาย
มันยังไง ฮะ มันโล่งยังไงโล่งจุดไหนชี้หน่อย โล่งตรงไหน ตอนแรกมันเดินหนักไหม
ครับ
มันเดินลากขาไหม แล้วตอนนี้เราเดินเป็นไง
ยกขาได้แล้วบอกอาจารย์
ยกขาได้แล้วครับ
ยกให้ดู ยกขึ้นขาเดียว ดีไหม ค้างนานไหมอ่ะยกอีกครั้ง ยกอีกข้างหนึ่งอ่ะสั่น เออ ก็ดีเนี่ย ดี หลังเป็นไง หลังโล่งไหม
ลงแล้ว
เดินตรงขึ้นไหม
ครับ
โอเค คือ คือเอาตรงๆอะนะ ไอ้ขาฝั่งขวาเนี่ย มันเหมือนมันหลุดออกจากเบ้า คือผมเสกให้มันเข้าเบ้า แล้วก็ดัดให้มันตรง พยายามดัดให้มันตรง ใช้พลังจิตดัดนะนะ อ้าว ลองเดินโชว์ให้พี่เขาดูสิ เดินขาตรงไม่ต้องลาก ขาตรงๆ ขา ขาขวาให้มันตรงๆ เอาบิดให้มันตรงๆสิ
มันตรงอย่างเงี้ยลูกมันตรง
เออ
เออเดินตรงอย่างนี้ลูก
อ้าว แล้วเดิน
เออน้องนันได้ไหมลูก ได้ไหม
เออ
อาจารย์เอคะพอดีน้องเขามีแบบอาการทางสมองด้วยค่ะ ก็เลย
อ๋อ ไม่เป็นไรดีแล้ว
ค่ะ
มันเสกทั้งตัวนั่นน่ะ ไม่เป็นไร อ้าว หลังตรง ยืนตรงด้วย ยืนตรงแล้วเดิน อ่ะลูก เดิน เออ โอเค
เนาะ
ไปโดนอะไรมา
ไม่โดนนะครับผม
เขา
เป็นแต่เกิดนะ
เป็นตั้งแต่เกิดค่ะอาจารย์เอ
อ๋อมานี่มานี่มา ก็ดีนะพี่ว่า ชอบไหมอ่ะ ชอบตรงไหน มันเบาตรงไหน
ชอบตรงไหนลูกน้องนันบอกอาจารย์เอสิ
มันเบาขา
เบาขา แล้วจุดไหนอีก หลังเบาไหม
ครับ
มันเบายังไงหลัง ตอนก่อนมันเป็นยังไง
มันปวด
มันปวด ตอนนี้หายปวดยัง
ครับ
หลังหายปวดไหม แล้วขาเป็นไง ตอนก่อนเป็นไง
ตอนก่อนปวดตะคริวกิน
แล้วตอนนี้อ่ะ
หายหายไปหมดแล้ว
โอเค จบเลย
อืมเยี่ยมเยี่ยมเลยลูกน้องนัน
จบ โอเคขอบคุณมากนะน้องนะ ไป